ในสุภาษิตบทที่ สิบหก ข้อที่ ยี่สิบสี่ ถ้อยคำแช่มชื่นเป็นเหมือนรวงผึ้งเป็นความหวานแก่วิญญาณจิตและเป็นพลานามัยแก่ร่างกายข้อนี้บอกว่าคำพูดที่เหมาะสมช่วยให้ทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณมีกำลังขึ้นในยามที่เจ็บป่วยหรือยามที่ชีวิตผิดปกติถ้อยคำที่ดีๆเป็นเหมือนยาวิเศษผมแนะนำน้องเลี้ยงเวลาไปเยี่ยมคนป่วยบอกว่า <laughs> เวลาไปเยี่ยมคนป่วยอย่าไปแสดงความสงสารเขานะเพราะว่าถ้อยคำของท่านเนี่ยจะไปทำร้ายเขาแทนนะพอมาถึงโอ้น่าสงสารเยอะโทรมไปเยอะเลยนะโอ้โหดูสิ <laughs> เขาก็ยิ่งเขาป่วยอย่างก็ยิ่งท้อแท้หมดกำลังใจขึ้นไปอีกใช่ไหมแต่ถ้ามีถ้อยคำอันหวานชื่นเนี่ยเป็นเหมือนกับน้ำผึ้งซึ่งจะให้เป็นพลานามัยแก่ร่างกายใช่ไหมบอกว่าโอ้ขอบคุณพระเจ้าเดี๋ยวอีกไม่นานก็หายแล้วนะอีกไม่นานก็มีกำลังขึ้นเดี๋ยวพระเจ้าก็รักษานะโอ้วางใจในพระเจ้านะเดี๋ยวก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ถ้อยคำแห่งความเชื่อถ้อยคำที่ดีเนี่ยเป็นยาวิเศษเป็นกำลังใจดังนั้นให้เราใช้ถ้อยคำเนี่ยเป็นยาวิเศษรักษาความเจ็บป่วยและความผิดปกติในร่างกายและก็จิตใจแล้วก็รวมกระทั่งจิตวิญญาณด้วยแน่นอนครับถ้อยคำที่ดีที่สุดคงเป็นถ้อยคำในพระคำของพระเจ้าเป็นการดีที่เราจะกล่าวพระคำของพระเจ้าแก่ผู้อื่นแก่คนที่เจ็บป่วยไม่ว่าจะป่วยทางร่างกายจิตใจหรือจิตวิญญาณพระคำของพระเจ้าเป็นดังน้ำผึ้งออกจากรวงหวานฉ่ำสำหรับชีวิตของเขาพระคำของพระเจ้าเป็นฤทธิเดชในข้อนี้บอกว่าถ้อยคำที่ดีเนี่ยเป็นเหมือนกับน้ำผึ้งที่มีรสหวานบางคนบอกไม่ชอบกินหวาน <laughs> ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นความหมายของคนยิวเนี่ยว่าเวลาน้ำผึ้งหวานเนี่ยเสริมสร้างให้สุขภาพแข็งแรงเพิ่มให้มีสุขภาพแข็งแรงถ้อยคำเหล่านั้นเนี่ยจะนำการรักษามาเพราะว่าคนไม่สบายสำหรับศาสตร์ของทางชาวยิวเนี่ยอันหนึ่งก็คือว่าการกินน้ำผึ้งจะช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ดังนั้นก็เลยบอกว่าเป็นเหมือนกับน้ำผึ้งหมายถึงถ้อยคำที่เหมาะสมถ้อยคำที่ดีๆเนี่ยช่วยเยียวยารักษาร่างกายจิตใจหรือจิตวิญญาณเวลาเราเครียดกังวลผิดปกติในจิตใจหรือกำลังท้อแท้ในฝ่ายวิญญาณหรือกำลังป่วยก็ตามนะกรุณาเลือกคนที่จะคุยด้วยบางคนยิ่งคุยแล้วยิ่งท้อใจบางคนยิ่งคุยยิ่งหมดกำลังใจไอ้พวกเนี้ยเอาไว้คุยวันหลัง <laughs> วันนี้ไม่สะดวกคุยแต่สำหรับบางคนพอคุยแล้วมันเป็นชื่นใจมันมีกำลังขึ้นนะครับก็เลือกคุยแบบคนเหล่านั้นที่อนุญาตให้มาคุยกับเราหรือเลือกคุยกับคนเหล่านั้นคำพูดที่ดีเนี่ยจะทำให้จิตใจสงบแล้วก็พอจิตใจสงบเนี่ยจะทำให้สุขภาพทั้งร่างกายจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณเนี่ยพัฒนาขึ้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นด้วยเหตุนี้เราควรจะเอาใจใส่และระมัดระวังทุกคำพูดของเราเพราะว่าคำพูดของเราที่เราไปพูดกับเพื่อนที่ทำงานพูดกับคนที่บ้านพูดกับพี่น้องในคริสตจักรอาจจะเป็นยาพิษหรือเป็นยาบำรุงสำหรับเขาก็ได้มันขึ้นอยู่กับเราพูดแบบไหนพูดอย่างไรเราควรเอาใจใส่ว่าทุกคำที่ออกมาจากปากของเราเนี่ยให้เราระมัดระวังให้คำเหล่านั้นเป็นพระพรเสริมสร้างไม่ทำให้เขาท้อใจลงแต่ให้เขายิ่งวางใจในพระเจ้ามากขึ้นลุกขึ้นมาติดตามพระเจ้าละทิ้งบาปหันกลับมาเดินติดตามพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นถ้อยคำที่ดีแต่การที่ไปทำให้เขาท้อใจสิ้นหวังหมดกำลังใจมันเป็นยาพิษเราต้องระมัดระวัง คำพูดของเรา มีครั้งหนึ่งในหนึ่งซามูเอลบทที่ ยี่สิบห้า ดาวิดก็ได้ช่วยดูแลคนของนาบาล เวลาเขาไปต้องเลี้ยงแกะนอกสถานที่ก็ปกป้องจากโจรผู้ร้ายต่างๆ อยู่มาวันหนึ่งดาวิดก็เลยส่งคนมาขอเสบียงอาหารจากนาบาล นาบาลก็เยาะเย้ยถากถางแล้วก็ดูถูกคนเหล่านั้น แล้วก็ไม่ได้ให้อะไรไป ไม่ให้ยังไม่ว่าจะมาเยาะเย้ยอีก ดาวิดก็โมโหมาก แล้วก็ยกพวกมาที่จะมาฆ่านาบาลเสีย ปรากฏว่าถ้อยคำของอาบีกายิลภรรยาคนสวยของนาบาลเนี่ยซึ่งมีปัญญาเป็นพระพรสำหรับดาวิดทำให้ดาวิดไม่ทำผิดในเรื่องนี้ในหนึ่งซามูเอลบทที่ ยี่สิบห้า ข้อที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อาบีกายิลก็มาพบดาวิดดักกลางทางก่อนพอรู้ว่าดาวิดกำลังบุกมาใช่ไหมก็เลยไปดักกลางทางแล้วก็ทรุดตัวลงที่เท้าของดาวิดแล้วก็บอกว่าขอดาวิดเนี่ยอย่าไปเอาผิดกับนาบาลผู้ชายที่ร้ายกาจคนนี้เพราะว่าเขาชื่อว่านาบาลนาบาลแปลว่าโง่เขลาดังนั้นถ้าดาวิดไปฆ่าเขาเนี่ยแสดงว่าดาวิดจะแก้แค้นเขาเองโดยไม่รอให้พระเจ้าแก้แค้นดังนั้นมือของดาวิดจะเปื้อนโลหิตที่พระเจ้าไม่ได้สั่งให้ทำดาวิดก็นึกได้ก็เลยยกพวกกลับไปถ้อยคำที่ดีๆเนี่ยมันช่วยเปลี่ยนแปลงสถานการณ์มันช่วยชีวิตคนได้ดังนั้นการระมัดระวังถ้อยคำแล้วก็เลือกถ้อยคำให้เหมาะสมในการใช้กับผู้คนเนี่ยจะเป็นพรอย่างมากมายให้คนอื่นมีกำลังขึ้นแช่มชื่นขึ้นหายจากโรคทั้งร่างกายจิตใจและก็จิตวิญญาณถ้อยคำอันแช่มชื่นเหมือนรวงผึ้งยิ่งฟังซึ้งชุ่มชื่นจิตสดใสเปรียบด้วยหวานผ่านกายไปทั้งใจพลานามัยสุขสดชื่นสบายพลันว่ามีถ้อยคำที่ดีเนี่ยสุขภาพทั้งร่างกายจิตใจก็สดชื่นชื่นบานวันนี้เราจะเป็นแผนกจ่ายยาบำรุงหรือเป็นแผนกจ่ายยาพิษมันขึ้นอยู่กับการระมัดระวังคำพูดของเราว่าเราจะใช้คำพูดของเราแบบไหน